วันนี้เราอยู่กันที่ Rangsit slow bar ค่ะ
มันจะได้ หมุนหมุน
มาดูกันว่าเราจะหายง่วงไหม ไปนะคะ เราจะเอากาแฟที่เราบดไว้แล้วมาใส่นี่ โอ้โหขนตาเกือบปลิวนะคะ เราจะรอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวน้ำเดือดแล้วมันจะพุ่งขึ้นมาตุ๊ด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 อย่างเงี้ยเดี๋ยวโลโก้ของร้านก่อนนี่เป็นหม้อต้มกาแฟเหมือนที่หน้าร้านมีเลยมาดูทางนี้มาดูทางนี้ ร้านนี้สดใหม่ทุกแก้ว เพราะว่าทำแก้วต่อแก้วเลยโอ้โหเจ้มจน มันคือใช้หลักน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วมันพุ่งขึ้นอ่ะ <laughs> อันนี้คือสิ่งที่เราได้ นี่สดๆเลยค่ะ
ก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วค่อยยก
หกนี่ โอ้โห
โอ้โหแล้ว
เลอะเทอะเลยจ้านี่คือกาแฟแก้วแรกที่ทำเอง เรามาชิมผลงานของเราก่อน อืม หวานมันมาก กาแฟดีเวอร์แต่ว่าถ้าใครชอบเข้มชอบหวานน้อยหรืออะไรอย่างนี้สั่งพี่เขาได้หมดเลย
ได้ทุกรถเลย
ได้ทุกรสค่ะ
รถกระบะได้ไหม
ไม่ได้พังพังมาดูกันว่าเราจะหายง่วงไหม
ยอดดีเลิศเด็ดขาดอันดับหนึ่งศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ที่สุดสุดยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดดีที่สุดเลิศที่สุดชนะเลิศเลิศเลอดี